กะตอนเสาร์วันนี้ก็เป็นวันที่10แล้วนะพี่น้องวันที่10เดือน3ปี2 0 2 4าี่ตอนนี้บวกเราเดินทามาอยู่ที่เขาใหญ่พี่น้องเลยก็ื้นนี้น่าจะได้มีภารกิจกิจกรรมปีนภูเขาก่อนที่จะเดินทางออกไปสุรินทร์ใช้เวลาประมาณ5ชัสวโมงในการเดินทางนะพี่น้องเนาะตอนนี้พวกเฮาพักคืนอยู่ สุดยอดเลยพี่น้องอยูรีสอร์นี้เดี๋ยวเราจะไปหาครอบครัวของพีอ่อ,อ,อ,อเสียงมดแล้วด้พี่น้องเสียงหมดแล้วพอ,อ,อดีแฮปปี้กับการเที่ยวทะเลหลายน้องพี่น้องเนาะใช้เสียงในการเ,าเที่ยวทะเลมวลแหงมวลแหงมาไทยในวดนี้ครั้งนี้ประทับใจแหงพี่น้องได้เหตุหลายก,กิจกรรมก็เลยเห็นให้เสียงจนหมดไปเลยพี่น้องใช้เวลาเพียงแต่4วัน ห้าวันห้าวันสี่คืนเสียงกัะเบิดเลยพี่น้องเบิดพลังเลยเดี๋ยพอจะทำกันสิไปาพาทำผู้ชมไปเที่ยวตอนนี้นพี่น้องเนาะเมื่อยแห้งพี่น้องวันอิ้เต่กะสู้แล้วกะจะเก็บเอาภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องชมให้หลายที่สุดนะพี่น้องเนาะว้าวนี่ตื่นแล้วทุกคนตื่นแล้วนี่คืออาหารเช้าอาหารเช้าสบายดี น้องอ้นตื่นแล้วน้องละน้อยต,ตื่นแล้ว,วทงไซสวัสดีว้าวคนไทยเป็นคนไทยไปแล้วบ่นี่สายอาหาราเช้านี่เบ <c oughs> ิ่งดูน้ี่ยเบิบรคนด้วยอาหารเช้าเขาก็เอาแบบง่ายๆนะพี่น้องนี่เพราะว่าเขาจะขึ้นไปภูเขาขึ้นไปภูเขาเลยเห็นให้ทางนั้นน่าจะบ่มี ร้านอาหารเนาะทางทางพออ่านว่าต้องหาซื้ออย่างจากเซเว่นไปกินตอนเช้าก่อนพวัต mm hmm. ตอนซวยๆกจ็จงแวะก,กินร้านอาหารนะเมื่อที่จริงอาหารเช้าของเรากะบุค่อยกินอย่างนักอยู่ละ mm hmm. กินอย่างกะไทยกินไงาย,ยงาง mm hmm. น้องน้ำยังบดตื่นหมเลย Nhưng non nha phụ nữ Này Này Nam ơi Phải đáy là đáy lục pin phúc khẩu đấy Này Này hey. Tên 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 Nam ơi Tên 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 เพิ่นไปปะอะไรลูกยังบิดอยู่อ้าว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 ยังนอนอยู่บาดนี่น้ำเลยตื่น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 มืไปปะเวลาอะไลูกล้างหน้าไะไเฮ้ยเหนื่อยลูกไว้ลูก ไปบไปป่ไปปีนไปปีนภูเขาบะมือนี่ไปบอโอ้มานคืนในม่วนแหงน้งเนาะเนี่เตื่นจ้าไปแ <c oughs> ต่สาวพี่น้องเด็กน้อยเนาะเพิ่นกะอยากน่าจะยังอยากนอนอยู่

เตือนคนหนังเตือนคนหนังเตื่นซะเตือนเตือนเตื่นเตื่นตื่นมันไปไปห้องเพลงเมื่อคืนนี่หลายแทะฮะไอ้นน้ำบ่อัน้ำมาห้องเพลงฮะโอ้ยครับนะจังหน่อยแล้วลูกเด้อลูกเด้อ ว้าวอลุนสวัสดีครับผมโอ้เจ็บคอแล้วทางนี้เจ็บคอแหงแล้วเจ็บคอเบิดเลยเบิดเสียงแล้วพี่น้องเลยกระสูส่เดี๋ยวลองเบิ่งลองเบิ่งไปบดท่านบดท่านบดท่านได้กิ่นยาเค่องอะไรมากปางต้นนี้นี่ อันแหละต้นนี้นี่ต้นนี้บมเคยกินต้นนี้บมเคยกินต้นนี้ต้นอื่นนี่เคยกินแล้วพี่น้องแต่ว่าต้นนี้บมเคยกินเบิ้งเอากินลองเบิ้งนู้นเนาะเพื่อนให้กินเนาะมะปราบโอ้โห thank you thank you ชูมัน ววากินไปเลยไม่มีสารเคมีปลอดสารฮัลหตื่นแล้วารัิดีตื่แล้วสวัสดีทารถไปเที่ยววะตื่นแล้วสวัสดีสะเฮ้ครับ พี่มมบนี่มยมันที่จะเห็นนี่มายู่มี่วันดีครับกอนคนเก่งอับนี่ขัมารับน้ำมะปาอบคุณกอนขอบคุณกับนีขอบคครับโอเคไยน thank y o อรมณ์ดีเลยคือ่ 走开。<laughs> <laughs> เป็นจังได้นอนรับฝันดีเมื่อยเนาะกิจกรรมก็ต้องได้เล่นเที่ยวก็อยากไปขับรถกับเมาใช้เครื่องเน้อเออกมาบ้างละเดี๋ยวมื้อนี้ ปีนเขาต่ออีกอายมืดเลยเสียงเบิดเลยอ้าวผู้นั้นไปเฮ็ดยางอยู่ฮะฮะอ้มีคนมาลักกินอย่างอยู่นี่อันนี้ต้นต้นอันนั้นบอกนี่ต้นขมิกบ่ะอ๋อ ม,มาโยมซิเด็กๆมาลงมาลูกเอาบอลบออเครื่องฮะเอาเครื่องอลงมาเลยลูกลงมาเลยมีลูกะเอาลงมีมีลูกห็นเอาเอา,เอา,เอาขันมันย่างกับทิมแล้วบอกขันอิ่มแลวกะบอิ่มก็เอามากินไปฮับพิชซอบตัวเองลูกตุ่งน้ำขึ้นรถเลย <laughs> ยานบบทนันเห็นตุกงน้ำอายตาัวไนล่ะ อเอาลงมาไอ้นะไปพี่พี่น้องเตรียมตัวขึ้นภูเขาบ่มีมือลราเบิงบ่งเบิ่งน้องละไปหนึ่งลาน <laughs> ไปไอ้หืมหนักเกือบะ <laughs> โอเคว้าวลอแทบบาทนี่ ดึงออกมาได้จรี้เออดึงมังนไม่ขึ้น่ะ <c oughs> โอ,อ้เสื้อเสื้อสบายดีเสื้อตัวน,นี้ซื้อจากโซรินเมืองวดก้อนเป็นบ่ <c oughs> โอ้เทป่ะเทน้องน้องซุกเทน้องซุกเทข้างหน้าเท่มากเลย เดยวม่ไม่ไม่ไม่้เขาจะเอาเออไรไ้บได้อยู่มันได้อยม่พี่ดอกไม้ที่อยู่อยู่ข้างหน้ามีปัญหาไหมครับนี่อไม่ได้ครับเรได้อครับรได้อ้ไม่ไมไม่ผมไม่มันต้องสะดวกสบายคนขับรถไม่เอาอ่ะผมว่าแคนเราเออมาชนอยู่ประจำ คนเหมดมต้องนับมาใหญ่สิคนขับไม่ใช่ว่า11บเดเ็แลก้าเด็ก3เด็กสามเด็ก3าคนเด็กสาคนผู้ใหญ่เ้าผู้ใหญ่ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดผู้โดารเนี้ยสิบสิสามคนรวมเด็กนะลบไป2องเหลือสิบเ้ยสิบือเด็กเน้ยเด็กลบ3ามแลผู้ใหญ่7จผู้ใหญ่7เด็ก3

ซึมซื่อขึ้นแน่ตอนสาๆหนาะถ้าเอฟซีทั้งหลายที่ได้เบิเนาะที่มีความรู้เกี่ยวกับขขาวใหญ่ก็ส่้ยอคอมเมนต์แนะนำบอกถึงคำนั้นนะว่าขขาวใหญ่นี้ความเอาขีจังหวัดนี่ขอความรูน้นะ จากตนใหม่ก็เห็นกาเอาออกเพื่อความปลอดภัยของทีมอื่นถึงจุดถ่ายรูปเก็บภาพบันทึกความทรงจำมหอดจังหวัดใดลยะนี่นครนายกอยู่ยยยนครนายกอ,ยอ่าเดี๋ยวลงไปเช็คอินจังหน่อยนึง ถือว่าทุกคนที่มาก็ต้องมาเช็กอินอยู่จุดนี้โอ้นึกว่าทีมเราทีมเดียวกันเลยเยเห็น,<ก>นถึงจุดเก็บภาพชมวิว ไปเวลาจํากัดปไปเดี๋ยวแวะถ่ายรูปก่อนแวะถ่ายรูปพูเฮ้ยตอนนั้นบอกอไปน้องน้ำไปน้องน้ำไป ก็บภาพพี่น้องบรรยากาศดีขนาดอยู่จนนี้ก็ได,ด้สุดยอดคักบกุรุกว้าวมีปิ่นอีกอปิ่นหน้าสลมปิ่นหน้าสลมมี่มา์ไายหุ่นเหนออุทยานเขาใหญ่ อุทยานอุทยานเขาใหญ่ไปเลยลูกไปเลยพุ่นไปถ่ายรูปอยู่พุ่นเมารถมาบมได้สบายว้าวว้าววไปไปไปเอาไปนั่งเลยไปนั่งเลย นั่งนั่งอยู่หินเลยลูกนั่งอยู่หินเลยนั่ง,ง,งหินพอไทยหู้ให้เร็วบบเปื่อนเอ้ยยานเปื่อนอุย้ยยานเปื่อน,นบอกให้นั่งหินนะี่ยมาไงมาไทยหุ้นให้ไทยหุ้มุปอีกก้อนถ่ายหุ้ก้อนอน,นี่เด้ออันนี้ไอยังอัดวิดีโออยู่ มันจังท่าก็ได้อืมอันนี้ตัดไปก่อนให้ยังบันทึกวิดีโออยู่มืมือด้วยเดี๋ยวกดตะลเด้อแปะจงิเด้อมาเะอนเดลเ่นเดเนเดเเ่นล นับด้วยนับด้วย1 2 3งสองสามเองานพี่เดานี้เอาเอายนี้เน้นวิวเนาะเพลงสองสอ้าวน้องน้ำ้น,ำนไป

มองหน้าไม่เข้ามาเหรอจ๊ะถ่ายฮุบถ่ายฮุบเร็วเร็เลยเนี่ไปหมือนบรรยากาศพี่น้องเ้ยโอ้คนมาแวะถ <fal diver, S 2> ่ายรูปสุดยอดแหล้ะสุดยอดเลยนี่พี่น้อง <as or coping> <te amentos> <cons> <med> พ,พี่ใหญ่เขาบันทึกความทรงจำบันทึกครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้องที่ได้มาเขาใหญ่เขาก็ต้องได้มาบันทึกความทรงจำให้เต็มที่ถึงเวลาจะจำกัดแต่เราก็ทำให้คุ้มให้มีความหมายให้ได้ภาพที่มีความหมายมากที่สุดเนาะ nhóm con yeah. <laughs> oh. à ú xe đài đi ô xe chọc chọc bìa <cười> <Hi>. <cười> oh, à. <laughs> tông, tông đây bầu chắc nổi nó thằng đi cả mệt, chút chút thay ยังไงน้องจ้อยฮ่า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 ขึ้นป้ายว้นกจ้อยเป็นจระเข้นกจ้อยเอ้ยเอาอีกแล้วเติดตัวนพยูพี่น้องเลยมามานกจ้อยยังบมเอาตีได้ยูบ่บ่ได้ภาพได้ไป จะวัากีกแล้วบ่น้องจ้อยมีน้องมาสุดทางเลยเสียงบ่เตียงเลยสิบัวยักมีไปไหนเด้อพี่น้อง่าไซอ๋อดอกไม้บ่น้องจ้อยไม่ไหวเลย เป็นหน,หน้าสงสารหน้าสงสารแต่นกจ้อยอย่างเรพี่น้องไย <c oughs> โอ้แทนที่จะไปสร้อยเนาะแ <c oughs> ทนที่จะไปสร้อยเก็บภาพขนาด จุดชมวิวพี่น้องนี่จุดชมวิวยอดเลยไปเก็บภาพเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องหาไทายหกกะลูกเดี๋ยวเด้อเอาภาพให้ไม่ยังอะนี่โอ้วิวนี่สวย เด้อน,น้องน้ำหนึง่งสองสามโอเคสวยหนึง่งสองสามงามหลายงามหลายเบิกผู้เฮงามแห่งผู้น้ำผู้เบิกผู้น้ำน้ำนี่น้ำอีพอซูมเข้าให้เบิกน้ำนี่น้ำโบอ,อ,อีกเนาะ นี่งามบ่สุดยอดเลยพี่น้องวิวตัวเมืองตัวใดโอ๋ดอกดอกขาวๆนี้บ่โอ้โหงามไม่ลีพี่น้องคุณน่งยเกิร์ตกรกกมี่พี่น้องเดี๋ยวบาเตียงซุบไข่เป็ง ไปทางเขาป่ะ <tacos> ส <you> ุดยอดเลยพี <podría> ่น้องบรรยากาศมามามาจุดนี้อ th ีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งมามาจุดข้าวเป็จุดหนึ่งเลยนักท่องเที่ยวกรหลายเลยพี่น้องนักท่องเที่ยวเพื่อนมามีกองส่งใช่ไหม